แห่งนี้ค่ะ ลำดับต่อไปดิฉันขอเรียน
เจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระดำเนินทรงวางศิลาร่วมรับมอบพระบรมฉายาลักษณ์ณที่นี้แล้ว
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานลายพระหัตถ์เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน ทรงวางศิลาฤกษ์และเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี และทรงเยี่ยมพสกนิกรชาวจังหวัดอุดรธานี ณ กองบิน 23 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยข้าราชการ พ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานี ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจักเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคล แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าสืบไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หัวหน้าส่วนราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ รองจังหวัดอุดรธานีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีท่านปลัดจังหวัดธานีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีผู้อำนวยการสำนักงาน ปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุดรธานี ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีการศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1อธิการบดี หัวหน้าคณะทำงานประชารัฐจังหวัดอุดรธานี ผู้อำนวยการกองพันนเรศวรจังหวัดอุดรธานี องค์การบริหารนายกเทศมนตรีเมืองโนนสูงน้ำคำนายกเทศมนตรีอุดรธานี นายอำเภอกุมภาวา นายอำเภอน้ำโสม นายอำเภอหนองวัวซอ นายอำเภอวังสามหมอ นายอำเภอสร้างคอม นายอำเภอหนองแสง นายอำเภอท่านนายอำเภอและผู้แทนท่านนายอำเภอทั้ง 20 อำเภอนะคะที่ไปแจกจ่ายให้กับ เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนในแจกจ่ายนะคะก็สามารถรับได้ที่โต๊ะด้านหน้านะคะศาลากลางสำหรับท่านที่รับพระบรมฉายาลักษณ์แล้วนะคะขอความกรุณาท่านกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นจะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดร พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ท่านได้รับมอบในปี 2563 ณ กองบิน 23 นะคะซึ่งถือว่า พระบรมราชินีพร้อมลายพระราชหัตถ์นะคะจำนวน 20,000 ศาลทหารตำรวจพลเรือนเอกนะคะ หน่วยงานนะคะรวมถึงทางอำเภอนะคะที่จะติดต่อรับได้จากท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานีนะคะซึ่ง ขอความกรุณาท่านดับ จุด ในส่วนของอำเภอ 20 อำเภอนะคะสำหรับพระบรมฉายาลักษณ์ที่จะอำเภอนะคะตัวแทนอำเภอทั้ง 20 อำเภอค่ะ
ทุกท่านที่ได้ร่วมกัน พวกเราทั้งหมดนะครับชาวอุดรธานีนั้นได้รับทราบมีเวลาสั้นๆในการเตรียมงานตำรวจและพลเรือน ท่านข้าราชการในท่านผู้พิพากษา เพื่อนข้าราชการองค์อยุธยาก็มีการเปิดไป พวกเรานั้นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นหรือจังหวัดอื่นๆเนี่ยได้นำไปใช้มีจุดที่ยังคงเป็นปัญหาอุปสรรคที่ต้องปรับปรุงบ้างกับเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน เรื่องการเตรียมสถาน สมพระเกียรติในการเสด็จพระราชดำเนินผ่านมาที่พื้นที่ทรงงานก็คือศาลเยาวชน ส่วน ของศาลเยาวชนพื้นที่มาติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเองท่านนายอำเภอได้กรุณาประสานกับองค์กรท้องถิ่นประชาชนให้ได้รับรู้รับทราบ ถ้าไม่บอกก็จะไม่ทราบทราบก็ทราบให้กำลังใจ ผ่านทางสื่อออนไลน์บ้างผ่านทาง มีหลายหน่วยงานสนับสนุนก็จะชวนที่มาหมายกำหนดการนั้นกำหนดการนี้แต่เป็นลายขวางนะครับเพื่อให้สวยงามก็สำหรับท่านที่จะนำไปตั้งไว้ก็ทำให้เป็นแนว ตัวจริงเดี๋ยวจะเก็บไว้ที่ห้องที่นี่แหละที่ศาลากลางจะไม่ไปไหนจะอยู่กับท่านไปจนถึงลูกถึงหลานท่านก็รักษากันไว้ให้ดีแล้วกัน
นี้นะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบนะคะ เทศบาลนครอุดรธานีจำนวน 3,000 แผ่น ค่ะ ให้ ของพิธีเลยนะคะ